ยังไม่รู้จักสำนึกนี่หรือพ่อของลูก นางบีแฉเดือดจัดสามีเก่าขโมยของลูกสาวหนูเจสไปเปย์ผู้หญิงใหม่ แฟนๆเชียร์ให้ฟ้อง
ลักเอาของลูก ไปให้ผู้หญิง มึงต้องเป็นคนถึงขนาดไหนเนี่ย
กลายเป็นประเด็นเดือดในโลกโซเชียลทันทีกับวีรกรรมของอดีตผัวที่ยังไม่เลิกนิสัยจนหมดความเป็นพ่อ ทั้งยังทักมาหาลูกสาวอยากได้น้ำหอมเครื่องสำอางโดยขโมยของลูกไปให้แฟนใหม่ของตัวเอง ซึ่งของเหล่านั้นนางบีเป็นคนซื้อให้หนูเจสเอง รอบที่นางบีไปหาลูกที่เมืองนอกครั้งล่าสุด แล้ววันที่หนูเจสบอกว่าของหายน้องก็ร้องไห้ใหญ่ แถมสามีเก่ายังทักมาแล้วก็ถ่ายรูปสิ่งของมาตอกย้ำความรู้สึกลูก หัวอกความเป็นแม่ยิ่งได้ฟังก็ยิ่งเจ็บปวด
ได้
ถ้าไม่หยุดทำร้ายความรู้สึกลูกสาวจะเปิดต่อ ถ้าดีจริงไม่ผิดก็ออกมา ยืนยันว่ามีหลักฐานทุกอย่าง เท่านั้นยังไม่พอ ยังขโมยบัตรของออสติน เอาไปกดเงินสดไปจัดงานแต่งกับเมียใหม่ ทำให้พี่ออสตินต้องทำงานหาเงินใช้หนี้หลายแสนบาท งานนี้ก็ทำเอานางบีเดือดจัดถึงขั้นลั่นกลางโซเชียลว่าหน้าไม่อาย
เงินลูกไปจัดงานแต่งมึงขโมยเงินแบบมึงขโมยบัตรลูกมึงเอาบัตรลูกไปกดเอาเงินสดแล้วไปจัดงานแต่งกับเมียใหม่มึงที่นู่นแล้วให้ลูกตามใช้หนี้ให้อ่ะสองสามแสนสี่แสนอย่างเงี้ยมึงไม่อายเหรอมึงกล้าทำเหรอมึงจะไปกล้าอะไรลูกอ่ะ
จนทางด้านชาวเน็ตอยากจะให้แม่ฟ้องสักที จะได้เหมือนเคสที่ผ่านมา ให้ศาลที่ออสสั่งไม่ให้เจอลูกตลอดชีวิต ซึ่งนางบีก็อยากจะทำแบบนั้นเหมือนกัน เพราะว่ามีหลักฐานจนนับไม่ถ้วน แถมที่ผ่านมาก็ไม่เคยรับผิดชอบค่าเลี้ยงดู ออกสักสลึงก็ไม่มี แต่นางบีก็ไม่เคยสนใจ เพราะเชื่อมั่นว่าตนสามารถดูแลลูกๆได้เต็มที่ แต่สิ่งที่รับไม่ได้ก็คือการเข้ามาละลานและดูถูกครอบครัว แม้ในวันที่ลูกตอนอยู่ที่ต่างประเทศ นางบีก็ทำหน้าที่ส่งเสียเลี้ยงดูอย่างเต็มที่ทุกบาททุกสตางค์ไม่เคยขาดตกบกพร่อง แต่หากเงินเหล่านั้นถูกนำไปใช้ในทางที่ไม่ถูกต้อง ไม่ได้เกี่ยวข้องกับลูกๆ เธอเชื่อว่าสักวันกรรมต้องตามสนอง ที่สะเทือนใจมากที่สุดก็คือลูกๆพูดตรงกันว่าไม่อยากไปหาพ่ออีกต่อไป ถ้าอยากเจอก็ให้มาหาเอง เพราะรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยกับชีวิต และไม่มั่นใจว่าหากไปหาแล้วจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง คนเป็นแม่ยิ่งฟังก็ยิ่งเจ็บปวด และอย่าให้แม่ของขึ้นนะคะ ใครที่บอกว่านางบีพูดอยู่แต่ฝ่ายเดียว เพราะว่าตัวเองมีคนติดตามเยอะ ทางนั้นเป็นฝรั่งหรือเป็นต่างชาติ ไม่สามารถพูดอะไรได้ ก็ขอให้ฝั่งนั้นงัดหลักฐานออกมาว่าสิ่งที่ทำลงไปไม่เป็นความจริง ถ้าเขาดีจริง เธอนั้นก็ไม่จำเป็นต้องออกมาพูด เชื่อแล้วว่านางบีเธอทำทุกอย่างเพื่อลูกจริงๆ ถึงความเป็นแม่ เพราะว่าลูกๆนั้นคือแรงบันดาลใจ ให้เธอนั้นหาเงิน และมักจะจินตนาการภาพในหัววันที่ได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา ซึ่งในช่วงเวลาที่ผ่านมานางบีก็เริ่มสร้างเนื้อสร้างตัว และหลังจากที่แต่งงานกับไอสติ๊กเธอก็เริ่มเป็นที่โด่งดัง โดยที่มีครอบครัวนั้นเป็นแรงบันดาลใจ เธอมีรายได้มากขึ้น ทำให้เธอนั้นพาลูกๆกลับมาอยู่ที่ไทยได้สำเร็จวันที่ได้มาอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา หากทุกวันนี้ลูกๆทุกคนก็เติบโตมาอย่างมีคุณภาพมากๆ มีความสุขกันพร้อมหน้า ด้านไอสติ๊กเองก็ดูแลทนุถนอมให้ความรักและความอบอุ่นของลูกนางบีทุกคน เชื่อแล้วว่าฟ้าหลังฝนของนางบีสดใสมาก เป็นครอบครัวที่เฮฮาสนุกสนาน นี่แหละค่ะ ภาพครอบครัวที่หลายคนเห็นแล้วต้องยิ้มตามกันเลยจริงๆ